เรียนท่านประธานในพิธี และคณะผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงประดิชญา รักษ์พงษ์พันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านยางน้อย มื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติหลายๆ ที่ได้มีโอกาสมายืนเว้าผญาในหัวข้อ ”งามแท้ประเพณีไทย“ค่ะ พี่น้องเอ๋ย หันมาฟังทางนี้ ประเพณีแก่เก่า คำผญาผู้เฒ่าให้เฮาเว้าต่อกัน ฮีต 12 ว่านั้น เพิ่นเอิ้นว่าประเพณีให้ลูกหลานทำความดี ซ่อยกันรักษาไว้ 12 เดือนให้จำได้ ให้นำไปสืบสานต่อ เดือนที่ 1 นั้นหนอ เพิ่นเอิ้นว่าบุญข้าวก่ำ นำจิตใจให้ฮู้ผิด ให้คนเฮาคิดบาปดี 2 เดือนยี่ มีบุญคูณลาน พากันขนข้าวสารมาโฮมกัน เอิ้นขวัญข้าวแม่นพ่อพราหมณ์ เดือนที่ 3 ยามนั้นปั้นข้าวจี่ เดือนที่ 4 บุญผะเหวด ฟังเทศน์ยาว 3 วัน เรื่องพระเวสสันดรนั้น ให้อดทน อดกลั้น มีเมตตา เดือนที่ 5 เพิ่นว่าบุญสงกรานต์ พวกลูกหลานเอาน้ำมาสะสงทำโรงไว้ ประเพณีผู้เฒ่ากะใจดี ลูกหลานกะยอยก เดือนที่ 6 บุญบั้งไฟ ยิงขึ้นไปเทิงฟ้า ขอฝนตกลงมา ซ่อยไฮ่นาได้พืชผล เดือน 7 บุญซำฮะ ชะล้างจิตใจให้สะอาดผ่องใส ล้างบาปชำระกรรม ทำแต่ความดี บ่มีทุกข์ ต่อมานั้นก็คือเดือน 8 บุญเข้าพรรษา พระสงฆ์อยู่ในวัดวา บ่ไปหาเหยียบย่ำพืชผล ทุกคนได้ผลผลิตตามมาติดติด นั่นก็คือเดือนเก้า บุญข้าวประดับดิน มีการนำของกิน หมากไม้ คาวหวาน เอาไปไหว้ดวงวิญญาณ เอิ้นว่าห่อข้าวน้อย สรรพสัตว์ใหญ่น้อย เปรต ภพ ภูมิ ผี ต่อมาก็มีประเพณีเดือน 10 บุญข้าวสาก ผู้อยู่คิดฮอดผู้จาก ห่อข้าวน้อยขอฝากไว้ หัวไฮ่ปลายนา เดือน 11 บุญออกพรรษา ฟังธรรมเทศนา แห่ปราสาทผึ้ง เว้าถึงความเป็นมา จำปาสี่ต้น เสริมศีลธรรมในใจคน ให้ฮู้ฮีตคอง อีกทั้งเดือน 12 บุญลอยกระทง กาบกล้วยใบตองบรรจง ม้วนขึ้นแต่งมา ไหว้พระแม่คงคา สำนึกบุญคุณน้ำ บาปลอยเบิดเคราะห์ ฮีตคองนั้นแม่นหลักค้ำจุน คนไทยให้มั่นคง ให้ฮู้ฮีตฮู้คอง บ่ให้ลืมภูมิปัญญา ของปู่ย่าตายายเฮา ลูกหลานให้ฮู้ไว้ ประเพณีต้องสืบสาน แม้สมัยเปลี่ยนผันผ่าน กะให้ฮักษาคงไว้ ตั้งแต่อดีตคืนหลัง เว้าสู่ฟังเป็นคำสอน ตอนผญาเพิ่นพาเว้าพี่น้องเอ๋ย